เบิ่งหมู่ทั้งหลังน้ำแน่
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ผมมา เบิ่งบรรยากาศ
เป็นท่องที่บูชาไปบูชาอยู่พุ่นเด้อคณะญาติโยมอยู่โต๊ะกองอำนวยการ
บุญบ้านสามัคคีชัยครับ บุญบ้านเจ้าของเนี่ยแหละครับ
เออ บูชาเราเขียนซื้อเขียนซื้อนามสกุล
พามาเบิ่งบรรยากาศ บุญครับ ไปครับเบิ่งน้ำกันครับ
นิมนต์ทุกรูป
อ่า
การที่ว่าตอนนี้ก็ได้เปิดปฐมฤกษ์แล้วเอา
ครับ
ไปแบบพิธีจะเลือกซื้อแล้วก็ไปว่างเป็นปฐมฤกษ์ใส่แบ่งสีเทาเท่าน้ำ
ตอนลุงหมายไดสตาร์ครับ
ถือว่าตอนนี้ก็ได้รับ ความเมตตานุเคราะห์จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะอาญาติโยมผู้มาแล้วก็ บริจาค
ครับครับครับ
ที่ได้บูชาน้ำพีน้ำก็ได้
นี่ครับหลุม
เหมือนกันอีกกองอำนวยการก็ได้
เจ้าว่างเงินว่าง เขาลงไปครับ
รถรถ
เป็นหลุมบายสีครับ
มันบ่ทัน รถ
บรรยากาศในงานครับ
จำไว้ขึ้นกันนะครับว่าเอาจากท่านไหนมา
บรรยากาศสอยดาวครับ
การเอาจากทำให้ได้
พาพี่น้องมาเบิ้งครับสอยดาวครับ
เพื่อเพื่อนอ่ะ
นี่ครับ
อ่า ย้ำมาว่าคนเพิ่นจักสิรู้ครับว่าเอาจากท่านไหนนะครับจำหน้าไว้
คนหลายครับพี่น้องครับ พาเบิ้งครับ
ใจเย็นพี่น้องเอาเอาไปแล้วพัดลมเบอร์สิบห้า นะครับพัดลมเบอร์
โอ้ของหลายครับ
อ่าพัดลมเอาใช่
เบิ้งครับ คนหลายครับ <laughs> เอาได้พัดลมอ่ะ โอ้ได้พัดลมครับ <laughs> เป็นพัดลมพร้อมครับ แต่จะดวงไฟดวงมันครับ ตอนนี้เป็นว่างซอยดาวครับ ครับเข้าแถวครับ เข้าแถวจับสลากครับ ครับนี่เขาต้องเข้าแถวกันครับ
ว่าไปโน้นทุกตีบ่ะ ว่าไปโน้นทุกตีบ่ะเมื่อยายบนไปตัวละ ไปกินน้ำหลังคนไป
ครับ ที่เขาจับสลากครับ จับเอาครับ ระวัง วางซื้อบัตรครับพี่น้องครับ ครับ
ขายหน่อยค่ะ
นี่ วางในวาง
ขายไม่ทัน
วางซื้อบัตรครับ
ค่ะรอค่ะรอ
นี่ครับเรียงคิวครับ แนวเหยียดแล้วครับพี่น้องครับ ขายบัตรครับ หลังจากได้บัตรแล้วก็มาจก แต่มาเอายุติครับ เอายืดพัดลมใช่ไหม เอาตักเอาพัดลมตักเอาพัดลม ครับ ครับ โอ้ นะครับมาจับสลากครับเขาดูนี่ล่ะ พันละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทครับ ของรางวัลกระหลายครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ สอยดาวครับพี่น้องครับ นะครับ เขาคิ้วเลื่อนคิ้วกันครับ ครับ เลื่อนคิ้วกันยาวเหยียดครับ ลองท่านครับ
ครับเตรียม
นี่ เป็นแก้วเซนครับ
เอารอบแป๊บนึงรอบแป๊บรอบแป๊บ
ลองท่านครับ
ก่อนลงเอาไปว่าเอาไปว่าอ่า
ครับเรื่องเรื่องคิ้วซื้อบัตรครับพี่น้องครับ
บูชาแผ่นทอง
กำลังเรื่องคิ้วไปครับ นี่ครับ
ได้นะครับสามารถยังประจำกำลังสภาและแผ่นทอง
ไปซื้อบัตรสอยดาวครับ
ถือว่า
คนหลายครับ
ต้องคนผมมีเงินทอนหายทุกบาทแผ่นละเก้าสิบเก้าบาท
ครับคนหลายครับ สอยดาวมานี่หลายครับ
ผมมี
เอาจักไว้ใส่ไว้ดีบ่
จะเฝ้านับให้เกินใส่กระจาด
บ่ เอาใส่ครับ
คอยนับแล้วคือเราเขาหัน
ห้าใบ ครับ ครับ ครับได้บัตรแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปจับสลากครับ มาภายในครับ อ่าภายในสอยดาวครับ อ่าพนักงานครับ
เอาไม่ได้ครับเพราะว่าผมกับหลงด้วยกันครับ เอาคนละสีนะเว้ยครับ
นี่ครับ
ด้านพุ่นกับจ้อเลยครับด้านพุ่นมันจะจ้อทั้งนี้มันไกล
ของผมครับที่หาไปครับ เดี๋ยวหาคูปองครับ จับสลากครับ ครับ ครับ ตาต่อครับ เอาเสียเลยครับ
อันนี้มันตักเอาดิบ่ อันนี้แหม ไปแล้วลูกไปแล้วลูก ไปแล้วลูก เอาคอยสองร้อยไม่อยากไปสิบบาท
ครับ เบิ้งก็ได้ ครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับ
ได้ดูจ่าให้ขอตักแม่มาทางที่ได้
ครับรุ่นน้ำกันครับ โอ้โหว่าสิได้ยังครับ
ครับพูดบอสเปิดให้เงี้ยไหม
เดี๋ยวตะดวงครับพี่น้องครับ
เอาพื้นเบิ้งให้เราลุง พื้นเบิ้งให้เราพื้นพื้นกระดาษ พื้นกระดาษให้เงี้ยไหม
เอาได้ยังอ่า
ได้อะไร รถดีบ่แม่นรถห้างรถดี
เออรถดีครับ ยังอีก
เอ็มร้อยห้าสิบ
เรียบร้อยครับ
สบู่
สบู่ครับ
ครับเอากินเจนี่หนึ่งเลย หมอน โต๊ะเราเอานะ เดี๋ยวผมไปเอาไม้แล้ว
ได้รถดีได้สบู่ครับ อ่าดวงมาดีครับว่าจะเอาพัดลมมาได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพัดลม เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบอีกครับ กำลังตากันครับ เดี๋ยวเอิญ สายตาผู้ปองครับ โอ้ได้หมอนครับ
อ่าได้แล้วหมอนบ่ได้เฮ็ดเวียกเขาไงได้หมอนแล้วนอนอย่างเดียว
ได้หมอนได้สบู่ครับได้เอ็มร้อยครับ
ร่วมทำบุญหรือว่า
ใส่บาทครับ
มาสอยดาวเพื่อการกุศลนะครับ
ใส่บาทร้อยแปดครับ
เอาพัดลมเบอร์ห้าออกแล้วครับพัดลมเบอร์ห้าของใครหนอ ครับตอนนี้รางวัลใหญ่ของเราก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ
ไปไหน โอ้นี่บ่
ประจำวัน
แล้วแล้วไปเอาหันบ่
อ่า สำหรับคณะกรรมการนะครับดูด้วยนะครับ
ประจำวันเกิด
ว่าเอาของ
ฮะ
อันนี้ประจำวันเกิด
ใครมาแล้วก็ดูด้วยว่า
โอ้
ทักบาทได้แปดคน
เช็คจำนวนแล้วก็ จำนวนของให้ตรงกับรายการนะครับ อ่าพัดลมไม่แล้วครับใช่ไหม
พัดลมเบอร์สิบสามผู้ใดล่ะเจ้าของพัดลมเบอร์
ครับของ ของวันเกิดครับพี่น้องครับ
เบอร์สิบสามของใครเอ่ยเอาเบิ่งเด้อ
สิบสาม เบอร์สิบสาม
เอาผู้จับกับเบิ่งการกรรมการเนี่ยเรื่องไม่ได้เอาไปเลย
เห็นแต่เบอร์สามสิบเอ็ดเอาเบอร์สิบสาม
ไม่ได้จับกันไม่ได้หรอกของเจ้าของอ่ะนะ
เบอร์สิบสาม
ใส่บาทครับ
เบอร์สิบสามอยู่ไหนล่ะ ใช่ล่ะเบอร์สิบสามไหนไป
ครับ
ครับ
ทำบุญครับพี่น้องครับ
สำหรับผู้ที่จบเรียบร้อยนะครับไปทางตรงบกวงนะครับทางไปทางทิศใต้ไปทางทิศใต้นะครับทิศตะวันตกไปทิศตะวันตกนะครับ
เบอร์สิบสาม
ไปยื่นให้คณะกรรมการฝั่งขวามือ
คุณปอจจไปเปิดหมอลำให้แนเดอร์ขึ้นเวทีเปิดหมอลำนะฮะ
ครับ
ครับหมอลำ
ใส่บาตรไปเรื่อยครับ
โอ้เก็บปัจจัยพอท่านดูแลไปกันเด้อ
ยังไงไร
ใส่เรียบร้อยครับ
กรรมการคนต่อคน
ใส่บาตรเรียบร้อยครับ
ปัจจัยได้ทองคำมันหาบ่พอได้มันใหญ่
ครับ
ครับด้านนี้หมอลำครับ
ว่าจะเป็นแหวนทองพัดลม
หมอลำอยู่
หาเรื่องพัดลมเข้ากันนี่
อยู่ด้านทางนี้ครับ
ประมาณสามสิบสี่สิบตัวนะครับตัวนี้
แต่มีหมอลำซิ่งครับ
เป็น แหวน
ทำมาของเอาทองคำของข้าคืนมา
มีทองคำแท้ครับ ผู้ใดทองคำครับ เป็นแหวนครับ
ผู้ถือทองที่
เดี๋ยวผู้ใดบริจาคให้หอขึ้นนะ จะได้ครบสมบูรณ์แบบนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ครับใจเย็นๆนะครับเข้าแถวตามตัวพิมพ์ของในแล้วลำดับแรกนะครับแถวเกียรติโลหอดจะทั้งใต้ด้วยทั้งทิศทิศตะวันออกนะครับแต่ที่นี่คณะกรรมการขายบัตร
มี มีทองคำแท้ครับ ครับของแท้ครับ
นะครับว่าจะเอากี่บาทก็แจ้งกองจำนงครับบัตรละยี่สิบบาท
นี่ครับ
ครับ อาพัดลมออกอีกแล้วครับเบอร์สามสิบหกของใครเอ่ย ของอยู่กับเทพนีออกมาของใครหนอ
ได้เวลาครับ
จำหน้าด้วยนะจำหน้ากรรมการด้วยผู้ใดออกเจ้าจะว่าเขากับพญาเม็ดไหม
ทองคำหนึ่งวงครับ มีพัดลมครับ
ทำการทายของแม่กัน
หลายโตครับ
ก็ไปหยังเอาเรื่องไม่ให้
ของย่างหลายครับ
เอาหัวยำ
ได้ท่อไปอีกวงหนึ่งครับ
พ่อพอเดี๋ยวเอาหัวยำ
ผู้ใดกันครับ
เงินเป็นพัดลมเป็น
สาวบ่
รถเข็นหรือว่าเป็นตู้เย็นเป็น
อ๋อจับได้ไหมเนี่ย
ทีวีโอ้บอกไปเลยมีคนมาทีวีไปเนาะ อ่าทองยังเหลือยังเหลือ
ตอนนี้รถยังเหลือนะครับรถยังจอดอยู่นี่เลย รถครับ รถหนึ่งยังจอดอยู่นะครับ
เอาไว้นะครับแถมคนนี้ยังเอาไปเนาะพัดลมหอมออกไปแล้วครับโอ้ไม่ใช่บ้านตะมวนเท่าไหร่เบอร์ยี่สิบแปด
ครับรายได้เพิ่มครับ โอ้
โอ้คือคักถึงไม่ใช่คักถึงเป็นไร
โอ้ ก็จะ
โอ้เสียพญาคักเนี่ย ได้พัดลมพร้อมได้แล้ว
ไปรถมาเนาะ
โอ้ พอธรรมดาเนี่ยผมขึ้นแล้วก็มานอนเป่า
เดี๋ยวคนเสื้อรถเราพวกเจ้าอ่ะ
อ่า เอาละบาทว่าขอโทษนะครับผมเป็นเด็กมันร้อน ล่มครับล่มได้เบอร์สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดบางทีเห็นหน้ากันอยู่เกี่ยวกับอะไรกันในพวก
ครับเดี๋ยวลงขั้วครับพี่น้อง ครับเขากินข้าวกินน้ำครับ เป็นโรงครัวครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศในงานครับ ครับโรงครัวครับ ใครอยากก็มากินข้าวนะครับ ครับ อาหารการกินตรงยุคนี้ครับ พี่น้องมาทุกคนก็ไกลกับมากินข้าวครับ ครับ มาในงานครับ มากินข้าวกันครับ
ขายดีเนี่ยเอาต่อจักบาท
เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศในบุญในงานครับ
ไม่อยากขาดเขาผู้ขายกันไรผู้ซื้อเขาไม่อยากเอา
บุญมหาชาติครับพี่น้อง บุญมหาชาติคือบุญพระเวทครับ
กระจาดกระจาดกระจาด
ครับตอนนี้ ทางเวทีเครื่องเสียงมันกำลังทดสอบเสียงอยู่นะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจนะบางเทีบางที่ไปกับรถกับล่าบางเทีกับมีการล่าช้าแน่เพราะว่ามันจะมีงาน
เอ้า ออกมาแล้ว
ขอกลับมาท่าน
รถเข็นตุจระยาง รถเข็นอุจจาระยางออกแล้วนะครับ ยังเหลือบ่โอ้ยเอาไว้แข็งโซ่เลยว่าเป็นคนจับได้
แกกระซ่าครับ
ไง
หาหาคุป
ไปอย่างไม่ได้จับ
มี มีจักไปมีจักบัตรก็จับตามจำนวนบัตรนะครับชื่อ มีหากับจับหามีสี่กับจับสี่ มีสามกับจับสาม โอ้แต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้จับนี่โมเลยไปจับสลากนะ มาได้ท้องน้ำเพิ่น
ครับพี่น้องที่ไม่จับฉลากรางวัล
ครับ
สิ่งไหนที่ว่ากรรมการกรรมการนะครับ
รุ่นน้ำ
กรรมการ
ช่วยกันไปฉีดก็
มีการเหมา มีการเหมานะครับ
ครับได้ยังครับ เบิ้งครับ
ผู้ช่วยอบตทุกท่านทุกไป
เอาเสียงดวงอย่างเดียวดวงดีก็ได้ครับ ดวงไม่ดีก็ได้คือเราแต่ว่าเสียงลูกน้อย เอา ที่กันนะ
เบิ้งครับ
ผ้าขนหนูเล็ก
ขนหนูเล็กครับ
ผงซักฟอกห่อเล็ก แป๊บ ลูกอม
ลูกอมครับ
จับไปสองเลยผ้าขนหนูเล็ก
อ่าผ้าขนหนูอีกแล้วครับ
นี่เหรอหนูเล็กอ่ะผ้าขนหนูเล็กสองผืนอ๋ออย่างนี้แล้วแล้ว ได้โตโต ฮะ ได้โตโตลูกอมเนี่ย
พี่น้องครับ ได้ผ้าขนหนูได้ลูกอมครับ แก้มือก็ได้ครับพี่น้องครับ
เอาไปจับแล้วบ่ ยังยังร้อย ยังสองอัน
ครับได้ผ้าขนหนูครับ พอเดียวไปเสียรถครับ ไปล่างรถครับ
พี่ได้เนี่ยเอาฟ้อนคุณพี่ฟ้อนอย่าไปแย่งภาษาแดดซื่อๆตากแต่น้อยจนนี้คุณดอกเลย โอ้พี่มึงความพร้อมเลย แล้วผู้หญิงกินเหล้ายามมาบ้านสายตาสอดส่องงามเลยเด็กงามผู้ใส่จะมองเห็นสองตัวเนี้ยเดี๋ยวบังคับกระโดดตั้งกันเป็นชายที่มาผู้เป็นกระโดดเป็นคนอะไรใช่พ่อว่าชายความกันทั้งสิ้นพี่ลิ้นดื่มไม่ละขาวไปพี่ลิ้นดื่มไม่ละขาวฉันสิลมสาวสาวนั่นก็ชอบอะไรเบียร์สิเบียร์ช้างไม่ได้เบียร์สิเบียร์ช้างไม่ได้โกนชอบอะไรหัวได้คุณบอก โซดาหรือว่าอะไรหรอกตา กินเหล้ามา เอาเชิญพี่น้องเชิญ มาคุณพี่เสียไร คือโพดแถวว่าน้ำมักผู้หญิงที่เมาชอบกักนักเย็นก็กักนะชอบกักนักเย็นก็กักนักจังแม่ถึงสี่สิบดีกรีลงมาบอกมาแห้งมวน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 กินเท่าไหร่แห้งมวนกินมันจะลงดื่มสักคงไม่ย้ำมวนสันสันดื่มสักคงย้ำมวนสันสันขอให้เฮาละนักโมจะลืมแดง สีดังโม คุณพี่ไม่ดีพอ ที่รักษา โอ้ย เคยคือไอ้ที่ขอไปตามบังเคยคือไอ้ที่ขอไปตามบังเหลือแต่ข้างคุณแม่รุ่นแน่แพ้รอพ่อแม่น้องกระเทือนนางสักที่ขอให้นางคนนี้ก็จะวันดีใจด้วยเพื่อเสลายอะไรน้ำพีเพื่อเสลายอะไรน้ำพีถือมาได้สติเอาวันพี่มาได้น้องหายกับโหอยู่เพื่อกันขอในความสัมพันธ์หักกันสันรองอย่าร้องไห้เลยคนนี้น้ำตาเย็น
ประชดใส่โต หันมานอนฟังเพลง อยู่เดินสานเฮียนอาย เฮ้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 มาเด้อนะเวทีข้างล่างเด้อ ผู้ใดบ่ลุกขึ้นเต้นไม่นี่ขอให้เป็นนอนนะพี่น้องนะ เฮ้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  ละเห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนบ่เห็นตอนสิ้นปีออกมาเราฟิตจนเป็นคอได้แต่ยืนดอกและมองภาพนอนน้องบาดใจ ยี่ห้ออย่างเด็กน้องลาบอกอายเถิดนะสิซื้อมาให้ไหม นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดสวงราคาเป็นห่วง เป็นห่วงใจมองยามเห็นจนจะตายเป็นอีขันในสุดทิ้งน้องในหอ โอ้ยหอ อุระอาบอได้ดอกละเพราะถ้าอายมันเห็น ละเป็นกุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้า เป็นกุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกละอย่ามาละหัวใจคนเก่าละได้มานั่งโศกเศร้าละคอยเจ้าอยู่นะเดี๋ยวเบิ่งว่าเก็บตาเมียนแค่ปวดหัวเจ้าลงทุนสักบ่มีไปไหนจังได้ละหัวใจหัวเองจังได้ละหัวใจหัวเองเห็นดอกกาเสียแดงละย่ำเศร้ายังคำคิดถึงคำจะเบาละขอเจ้า
ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันไป ปี หากเป็นไปตามนี้
ครับปิดคลิปครับพี่น้องครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย